เอาละครับเราจะทำเครื่องดื่มสำหรับเด็กนะครับเครื่องดื่มตัวนี้ให้ทั้งพลังงานและก็มีคุณค่าทางอาหารด้วยนะครับเอาละครับเครื่องปั่นนะครับเราต้องใช้แน่นอนใส่กล้วยลงไปนะครับโกโก้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับชอบเข้มข้นกว่านั้นก็ใส่เยอะกว่านั้นได้ที่สำคัญนมถั่วเหลืองครับนมถั่วเหลืองที่พลใช้เนี่ยเขาไม่มีรสหวานนะครับเราก็ใช้ประมาณหนึ่งถ้วยนะครับแล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปเพื่อเพิ่มความหวานนะครับเอาละครับคุณผู้ชมเราสังเกตดูนะครับผมใส่น้ำผึ้งลงไปนะฮะผมยังจะไม่ใส่น้ำแข็งเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำแข็งลงไปเนี่ยจะทำให้น้ำผึ้งเขาจับตัวแข็งแล้วมันจะปั่นยากนะครับทริคของเราก็คือว่าเราปั่นตั้งแต่ตอนที่เขาเหลวๆก่อนนะครับ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใช่ไหมครับน้ำผึ้งก็แตกกระจายได้ดีแล้วเราถึงค่อยใส่น้ำแข็งลงไปปั่นครับ
ท่านใส่ไอศครีมแทนน้ำแข็งได้ไหมครับ
ได้สิครับถ้าเกิดเราใส่เนี่ยเราใส่ไอศครีมรสอะไรได้บ้างซันนี่ว่า
อืมวานิลาครับ
วานิลาก็ได้ใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดเราใส่ช็อกโกแลตเราก็ไม่ต้องใส่อะไร
เราก็ไม่ต้องใส่ผงโกโก้ครับ
ใช่แล้วนะครับ ปั่นให้เข้ากันดีครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวต้องให้ซันนี่ชิมพิสูจน์นิดหนึ่งนะครับ
น่ากินจังเลยครับ
ครับผมอ่ะ ผมเอาปนแก้วใหญ่เลย เรียบร้อยแล้วครับเครื่องดื่มสำหรับคุณหนูง่ายๆเลยครับครับผมและนี่ก็คือนมถั่วเหลืองช็อกโกแลตกล้วยปั่นครับ